พี่น้องเบิ่งยายบลมาหอดแล้วฮื้อของบัดนี้ ฮื้อของออกโอ้ยจังมันอิหยังเป็นอิหยัง เดี๋ยวว่าแม่นอีหยังเป็นอีหยังพี่น้อง นี่เป็นแนวกิน นี่เป็นเครื่องสำอาง นี่เป็นยา ค่ะกิโลอีหลี <laughs> ค่ะกิหลีพี่น้องจักแม่นอีหยังเป็นอีหยัง โอ้ยหัวหล่อแล้ว You look, I show I show you. Put number Wi-Fi airplane. <laughs> I try, try. <laughs> Cannot, cannot, cannot. <laughs> สอนให้พ่อใหญ่ฟังว่าอั่น ไปร้องอัน ไปร้องอันเฮ็ดอัน Wi-Fi อยู่อัน อยู่อันสนามบินอัน อิสตันบูลเฮ็ดจังได ก็บ่ได้ไอ้คนเฮ็ดบ่เป็น เอาอันพาสปอร์ตไปรูด
You choose Wi-Fi and write that name.
I I put นะ
Mm.
but him say no good no good.
And shows and, and shop have password. Easy.
Easy แล้วจะเฮ็ดเป็น
Very easy.
ระเบิงบัดนี้
No problem.
พี่น้อง
Very easy.
Darling, you all right for me? เบิ่งอัน แนวกินยายบุญบัดนี้ ได้ฮอดกระชายพุ่นเด้มาเห็นบ่พี่น้อง เที่ยวนี้ได้ยายบุญ เที่ยวนี้ยายบุญได้กระชายมา จากว่าหนาวบ่หนาวบุนี่คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งเนาะ สิได้เอาออกพึ่งก่อน บ่ใส่ช่องฟรีซไว้บ่คือจั่งใดเลย ได้กระชายมา ได้ใบยะนางแต่ว่าใบยะนางนี่ ตากดอกเพราะว่าจะเอามาต้ม ใบบักกูดแห้ง อืมกับไอ้ข่าแห้ง ตะไคร้แห้ง พริกแห้ง
Oh!
หน่อไม้
sixty-eight.
What? Six six eight.
Yes.
เอ้าก็อ้วนขึ้นได้ล่ะอยู่ฟาดนั่นน่ะ
Batman.
อืม ปลาร้าบอง หน่อไม้ อืม อันนี้บักพริกป่น ก็โอเคอยู่เลยได้ของมาก็ได้ได้กวางเข้ามาพร้อมพี่น้อง บัดนี้อันนี้เป็นยาบัดนี้ละเบิ่ง เอ้ยซาออกบัดนี้ซาออกแล้ว อันนี้เป็นยา จากยาอีหยังแน่พี่ ยาเจ้าของกิน อันนี้ยาพี่น้อง อันนี้เป็นเครื่องสำอาง นี่เป็นเครื่องสำอางสบู่ก็เอามาดิ สบู่แป้งครีมก็เอามา โอ้ยขาตั้งกล้องเยบนก็ได้เนาะ เต็มเลยคุณ ตั้งร้านขายก็ได้ ครีม ครีมทาผิว อืม อืมยังแน่ปุ๊ บันนี้เสียผ้าบันนี้เดี๋ยวเสียเสียผ้าออกเดี๋ยวเก็บอันนี้ใส่อันกล้องเก่าก็ได้มา เก็บของออกก่อนเอาอันขยะออกก่อนนั่น ครีมก็ได้มา สิบกล่องเอามาฝากหมูน้ำเอามาใส่ของน้ำกับพอดีละเบิด บ่ได้เอามาขายดอกพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิสั่งก็สั่งโลดเด้อ สั่งแล้วเยอะบนสิส่งออเดอร์ไปบ้าน ส่งออเดอร์ไปบ้านให้ลูกดอกให้ลูกส่งให้ดอก อันนี้ยาพี่น้องอันนี้เพียงบางส่วนแค่นั้นเด้นี่ บัดนี้อันนี้ได้มาฝากพ่อใหญ่บัดนี้ อืมอันนี้ได้มาฝากพ่อใหญ่กับเสียบ่ทันออกจาก กับเสียผ้าบ่ทันออกจากกระเป๋าเสียสร้าง อืมนี่ของฝากเรา เข็มขัดกับเสียกับน้ำหอม อืม จะอีหยังเป็นอีหยังแล้วสะสายยาหยาดอยู่ อันนี้ยาเยบุญตัวนี้ เอ้า ที่ขนของออกจากอันนี้ก่อนอันมาตั้งแต่ตันมาตั้งแต่ไอ อันพุ่นนั่นได้อันนี้ไหมไปแวะไปแวะซื้อแนวกิน ไปแวะซื้อแนวกิน เก็บเข้าตู้แล้วล่ะ อันนี้กระเป๋าใส่สัมภาระอันเอกสารดอกนี่ ใส่วีซ่าใส่พาสปอร์ตวีซ่าผิดยาถุงหนึ่งอีกกับพี่น้อง หลายแห้งอีหลีเดี๋ยวไปทิมอันนี้ ไปซื้ออันนี้มา เป็นเมียมากินก็ซื้อให้ตัวบาทนี่ เห็นดอกไม้งามกะอืม ฉันบ่ได้ซื้อดอกไม้ไปรับยู่ยวนสนามบินบ่เป็นหยังดอกเอานี่ไปโหลดว่าซั่น โอ้ยยายบนว่าดีแล้วล่ะเอาหมูนี่ล่ะดีแล้วมันได้ปลูกแม่นว่าพี่น้องว่า หมูนี่มันได้ปลูก อันหมูนั่น เอามาแล้วก็สิ เอามาแล้วก็สิอันนั้นคือเก่าก็สิเหี่ยวถิ่มโรยถิ่มคือเก่านี่มันสิปลูกเลยได้นี่ <coughs> อันนี้มัน กำลังตูม กำลังตูมแต่ว่าอันเขาตัดออกแล้วก็มีนี่เขาเอาใส่ไว้ในร้านตะขายเนาะ บัดนี้มันเรื่องเฮ็ดปะใหญ่เฮ็ดหักสองสามดอกว่างั้นเอาใส่กระตามาเจกมาจ่ายของมาจ่ายเขาหั่นล่ะ อืม สิปลูกตัวเสียไปปลูกอยู่เทิงระเบียงบนนอนพุ่น มากันนี่เพิ่นเห็นเมียมากินก็ซื้อมาซื้อซื้อให้มึงดูพี่น้อง <laughs> บักอิหยังก่อนเนตตาลีนบักเนตตาลีนบักกับบัก บักเชอรี่ พุ่นแนวกินเพิ่นเอายัดเข้าตู้แล้วล่ะยายบนอันซื้อเอาผักเอาอัน ไอ้แนวมาไว้แต่เฮ็ดกินน้ำอัน อิหยังก็ไอ้นั่นเพิ่นก็ซื้อไว้ให้แล้วปลาแซลมอน สิตำ มื้อรุ่นพุ่นละมื้อนี้บ่ไหวดอกพี่น้องเก็บของออกจากลังจากตู้จากหยังก่อน พี่หยังกระเป๋าหนึ่ง หยังกระเป๋าหนึ่งพี่ จะสิเก็บจังไรบุบาดนี้ยายบนก็บ่จักคำสิเก็บ เอาเสียผ้าออกไว้ทั้งพี่บ่ โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยจักว่าแม่นหยังดอกเดี๋ยวยายบนเก็บเอายาออกก่อนพี่น้อง